ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับแม่ Bee Chihuahua ค่ะ มาในรูปแบบของการทำขนมมั่งนะคะ วันนี้แม่บีก็จะมาทำขนมนะคะ ก็คือขนมบราวนี่นะคะ ยอดฮิตมากๆเลยค่ะ เป็นขนมยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับแม่บีนะก็ยังไม่เก่งนะคะ ก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อยากจะมาแชร์ การทำขนมบราวนี่นะคะ ซึ่งทำกินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายมากๆเลยอะว่าเราไปซื้อชิ้นหนึ่งอะมันแพงนะ แต่ว่าพอเรามาทำเนี่ยเฮ้ยมันง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนนะคะ ที่อยากจะลองทำเบเกอรี่นะคะ ง่ายๆเลยก็นี่เลยค่ะ ขนมบราวนี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำขนมบราวนี่กันก่อนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะดูเครื่องปรุงนะคะ ก่อนจะดูส่วนผสมเนาะ เครื่องปรุงกับข้าว ส่วนผสมนะ เดี๋ยวแม่บีขอละลาย ละลายเนยก่อนค่ะ แล้วสำหรับส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเนยนะคะ เนยและตัวดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ตอนนี้แม่บีก็ละลายทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เนยนะคะ วันนี้แม่บีจะเป็นสูตรที่ลดไขมันนะคะ จะเป็นเนยเทียมนะคะ ซึ่งมีไขมันอิ่มตัวแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ซึ่งจะน้อยกว่าเนยสดที่ทำจากนมวัวนะคะ แล้วก็จะมีนมสดจืด น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ผงโกโก้ ตัวนี้จะเพิ่มความเข้มข้นไปอีกก็คือกาแฟนะคะ ผงกาแฟค่ะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลานะคะ กลิ่นวานิลาเล็กน้อย แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ อันนี้แม่บีร่อนไว้แล้วนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ สำหรับโรยหน้าตัวบราวนี่นะคะ ให้มีความเข้มข้นแล้วก็สีสันนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์สไลด์กับ white choc ตัวนี้ก็จะเป็น dark choc เอามาสไลด์นะคะ dark choc ของตัวนี้นะคะนี่นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่บีก็จะละลายเนยนะคะ ละลายเนยด้วยนี่นะคะ เอาน้ำเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งไฟให้มันเดือดแล้วก็เอาตัวกระมังของเนยกับ dark choc เนี่ยนะคะ วางลงไปแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปตั้งไฟให้มันร้อนมาก โอเค นี่เนยเขาก็จะ ค่อยๆละลายแบบนี้นะคะ พอเขาละลายหมดเนี่ย มันก็จะไม่มีความร้อนสูงนะคะ เราสามารถที่จะใช้เทลงในแป้งได้เลยนะคะ วันนี้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่บีจะทำถาดใหญ่เลยนะคะ ก็สำหรับแป้งนะคะ แล้วก็นมนะแม่บีก็แนะนำนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น นมสดก็จะใช้เป็น ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวแม่บีลง ลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ก็กลิ่นวานิลานะคะ ส่วน dark choc นะคะ dark choc จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ dark choc แบบนี้ เนย เนยแม่บีก็จะใช้เป็นสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเนี่ยค่ะ มาการีนตรงนี้นะ เนี่ย เป็นสูตรเจตัวนี้นะคะ มีกรดไขมันอิ่มตัวแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะทำเบเกอรี่กินบ่อยนะคะ ก็เลยต้องหาสูตรที่มันมีไขมันน้อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ทำขนมกินบ่อยค่ะ ทำเค้กทำอะไรนะ พอทำได้นะคะ มันก็จะอยากทำชนิดอื่นๆตามมานะคะ เดี๋ยวระหว่างที่รอเนยละลายนะคะ เดี๋ยวแม่บีก็จะ มาจัดการผสมแป้งนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ร่อนแล้วค่ะ แม่บีจะตอกใส่ทีละฟองนะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่าไข่เนี่ยไม่เสียนะคะ เพราะว่าอันนี้แม่บีซื้อมาจากฟาร์มนะคะ ไม่ได้ซื้อมาจากในห้างนะคะ โอเค เราก็ใส่น้ำตาล ทั้งสองอย่างไปค่ะ ทรายแดง ทรายขาว อ่า โอเคค่ะ นี่นะ ใส่ ไข่ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวค่ะ จากนั้นเราก็ ตีไข่กับน้ำตาลให้ละลายค่ะ ก็จะใช้เวลาพักหนึ่งนะคะ ตีให้ละลายเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่กลิ่นวานิลา เอาละค่ะ เสร็จละ ตอนนี้ก็ เนยกับ ตัว ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ตัวเนยเทียมเนี่ยอาจจะ ละลายช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาทำจากไขมันปาล์ม แต่ก็มีส่วนดีตรงที่ว่าเขามีไขมันอิ่มตัวน้อยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะแม่บีเลือกมาใช้ทำเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ หาซื้อได้สะดวกค่ะ แล้วก็ ราคาถูก นะคะ อันนี้นะคะที่ เป็นดาร์กช็อกนะคะกับเนยนะคะ ก็ละลายละ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ก่อน แล้วก็มา ดูส่วนผสมตรงนี้ต่อ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนจัดนะคะ น้ำตาลก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เราก็ ใส่นมค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งได้เลยค่ะ ทยอยใส่ก็ได้นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดู ส่วนผสมของดาร์กช็อกโกแลตนะคะ อ้าว ก็ยัง เขาก็ยังจะร้อนๆอยู่นะ ยังไม่อุ่นลงนะคะ แม่บีก็จะใส่ ผงโกโก้ค่ะ ใส่ผงโกโก้ แล้วก็ ผงกาแฟค่ะ ตัวนี้ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่บีชอบกินกาแฟนะคะ คนชอบกินกาแฟก็จะต้องใส่ปุ๊บเนี่ยโห กลิ่นมันก็จะแบบบูมขึ้นมานะคะ ใส่ไปค่ะ โอเคค่ะ ทุกอย่างเข้ากันแล้ว แต่ว่า ต้องขอพักให้อุ่นอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปวอร์มเตาอบไว้กันเลยค่ะ ที่แม่บีก็จะวอร์มไปเลยนะคะ ที่ เอ่อ สองร้อยค่ะ วอร์มเตาอบไว้ที่ สองร้อยเลยนะคะ นานสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ได้นะคะ ค่ะ ระหว่างที่รอตัว ช็อกโกแลตอุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมถาดกันนะคะ แล้วก็กระดาษไขสำหรับรองอบนะคะ อันนี้เป็นเคลือบแล้วแหละ แต่ว่าแม่บีก็จะ ลอง ลองเอ่อตัวกระดาษ ลองอบอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาที่เอาออกมามันจะได้ง่ายๆนะคะ เราก็ทาตัวเนย ทาตัวเนยไปนะคะ เวลายกออกมามันจะได้ เอาออกง่ายๆนะคะ แล้วก็กระดาษรองอบ วางลงไป เขาก็จะติดแบบนี้นะคะ ไม่เลื่อนหลุดไปไหนเลย ถาดนี้จะได้ทั้งหมด สิบแปด ชิ้นเลยนะคะ ปกติแม่บีก็จะทำอันเล็ก อันนี้ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำสองรอบ โอเคค่ะ ถาดเราได้แล้ว อันนี้กระดาษรองอบนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่แม่บีแนะนำก็สำหรับมือใหม่นะคะ อย่างแม่บีนะนี่ค่ะ หาซื้อได้ ร้านเบเกอรี่ก็มี แต่ไม่รู้ว่าร้านเบเกอรี่มันแพงกว่าที่เราสั่งมาจาก Lazada นะ <laughs> เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าถ้าใคร สนใจนะ เป็นเบเกอรี่มือใหม่อย่างแม่บีนะ ก็แนะนำกระดาษรองอบอันนี้นะคะ เขาจะหนาดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือ ตัวบราวนี่ของเรานะคะ ช็อกโกแลตของเราน่าจะอุ่นแล้วล่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาผสม ตัวแป้งกับตัวดาร์กช็อกของเรานะคะ ให้เป็นบราวนี่ค่ะ เดี๋ยวมีคนแป้งให้ เช็คดูอีกทีดูว่าโอเค แป้งไม่เป็นเม็ดไม่เป็นก้อนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ มันก็จะออกประมาณเนื้อข้น แล้วก็ไม่ข้นมากนะคะ ประมาณแบบนี้เนาะสำหรับมือใหม่นะคะ ลองดูเนื้อดูนะคะ มันก็จะ ไหลได้ประมาณนี้ <laughs> เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่ตัว ช็อกโกแลตลงไป คนพอให้เข้ากันนะคะ พอใส่ตัว ดาร์กช็อกลงไปเนี่ยเขาก็จะมีความหนืดมากขึ้นนะคะ บราวนี่ตัวนี้จะเป็นเนื้อ fudgy นะคะ ก็จะนุ่มๆหนึบๆเลยค่ะ แบบประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็เทใส่พิมพ์เลยล่ะค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยวันนี้ เต็มพิมพ์ พิมพ์ของแม่บีเนี่ยเขาซื้อมานะคะ สั่งซื้อมาเขาจะมีตัวแบ่ง แบ่งแบบนี้ค่ะ ตัดเป็นชิ้นให้เราเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยว เรามาเติม ท็อปปิ้งให้กับตัวบราวนี่นะคะ สามารถที่จะใส่อะไรตามชอบก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น white choc ค่ะ อันนี้เป็นอัลมอนด์ slice นะคะ สามารถซื้อแบบแบ่งขายร้านเบเกอรี่ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว dark choc ที่ละลายเมื่อกี้นะคะแม่บีก็จะเอามาใส่ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ <laughs> อันละไม่กี่บาทนะคะ แบบนี้ เราก็มา ดี ไอ วาย เอานะคะ ลูกเกดก็ใส่ได้ค่ะ นี่เลยลูกเกดถ้าใครชอบนี่ค่ะหนุบๆหนับๆใส่ลูกเกดได้ โอเค จะใส่อะไรแม่บีก็จะใส่แล้วนะ ตามชอบใจเลยนะคะ ใส่ อันนี้ก่อนเนาะโอ้มันมีตั้งหลายหน้าเลยเนาะ ใส่ลงไปค่ะ พิมพ์อันนี้เนี่ยแม่บีสั่งมา มันสะดวกมากเลยพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้บราวนี่เนี่ยเป็นชิ้นๆพอดีพอดีกันเลย เอาละค่ะ บราวนี่ของแม่บีก็สารพัดหน้าไปแล้วนะคะ ใส่ นี่ไว้ช็อกค่ะไว้ช็อกแม่บีชอบกิน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาล อย่างนี้ก็โรยได้ค่ะ ลูกเกด อัลมอนด์สไลด์ค่ะ จัดเต็ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าเตาอบกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นถาดใหญ่นะคะ ถาดใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลาอบอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ปกติถาดเล็กเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะคะ วันนี้ถาดใหญ่นะคะ แม่บีก็จะใช้เวลาอบอยู่ที่ เอ่อ สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า นาทีก็ได้นะคะ มันก็ตามขนาดแล้วก็จะใช้ไฟอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า องศานะคะ ทำไมถึงต้องเหลื่อมประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเตาบางคนอาจจะเล็ก หรือเตาบางคนอาจจะดีกว่าของแม่บี หรืออาจจะใหญ่กว่านะคะ อันนี้ก็ เหลื่อมล้ำกันได้ไม่มีปัญหานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าขนมจะไหม้ค่ะ บราวนี่ของเราพร้อมเข้าเตาอบแล้วนะคะ ต้องระวังร้อนด้วยนะคะ เตาอบร้อนมากๆเลย แม่บีไม่ได้ใส่ถุงมือหรอก แต่รู้อยู่ ไหน ร้อน ตัวฝาเนี่ยมันก็จะร้อน ไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะ ถ้าใส่ เอาละค่ะ ก็จะใช้ ไฟบนล่างนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศานาน สี่สิบ นาทีค่ะ พอผ่านไปได้ ยี่สิบ นาทีนะคะ บราวนี่ของเราหน้าก็จะตึงขึ้นมาเห็นไหมคะ ค่ะ เหลือเวลาอีก สิบ นาทีสุดท้ายนะคะ แม่บีจะปรับลดอุณหภูมินะคะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานาน สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หน้าบราวนี่ของเรานั้นแห้งจนเกินไปค่ะ เอาละค่ะ บราวนี่ของแม่บีอบเสร็จมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรอให้บราวนี่ของเราเนี่ยเย็นสนิทก่อนนะคะ ถึงจะนำออกจากถาดได้ค่ะ เอาละค่ะ บราวนี่ของแม่บีนะคะ ก็ เย็นนะคะ เย็นลงแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เย็นสนิทนะคะ ซึ่งจะอยู่ในระดับที่อุ่นๆนะคะ สามารถที่จะจับถาดได้นะ อัน ขั้นตอนเนี้ยเราก็สามารถที่จะยกขนมบราวนี่ของเราออกได้นะคะ ถาดตัวเนี้ยดีนะคะ เนี่ยเขาก็จะมี ช่องที่ตัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยกเจ้าตัวบราวนี่ออกมาเลยนี่แม่บีจะวางไว้ที่ตะแกรงอีกทีนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ระบายความร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ถาดตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ที่ที่เขามี ช่องให้แบบนี้ค่ะแม่บี สั่งมา ดีมากๆเลยอ่ะ เสร็จแล้วนี่บราวนี่ก็ออกมาเป็น ชิ้นๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ขนมบราวนี่ของแม่บีง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะโหถาดอันนี้นะคะแม่บีสั่ง มาค่ะราคาร้อยกว่าบาทประมาณ ร้อยห้าสิบกว่าบาท สะดวกมากๆเลยล่ะค่ะพอมีถาดอันนี้นะ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วก็ต้องลองชิมสิคะ โอ้อันนี้ดีกว่ามีสีสันสวยงาม เนื้อเนื้อด้านในเนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อฝัดนะคะเป็น ประมาณอย่างนี้นะคะ ซึ่งเวลาแช่เย็นนะ ก็จะยิ่งหนึบมากๆเลยค่ะ อืม เนื้อข้างในเนี่ยจะนุ่มมากเลยนะคะ นุ่มแล้วก็เบามากๆ อืม กินอุ่นๆก็อร่อยค่ะ ถ้าแช่เย็นนะคะนำมากินกับไอศครีมเหมาะมากๆเลย อืม อืมอร่อยค่ะก็ สำหรับวันนี้นะคะบราวนี่นะคะสูตรมือใหม่ของแม่บีนะเพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะว่างๆนะคะวันหยุดถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะมาทำขนมบราวนี่เอาไว้กินกันดีกว่าค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ Bee Chihuahua กันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย